ครับ สวัสดีครับ อย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่าภารกิจของมหาวิทยาลัยนั้นก็จะมีในเรื่องของการผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม แน่นอนภารกิจสองภารกิจแรกนั้นเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการค้นคว้าวิจัย และการผลิตบัณฑิต แต่เท่าที่ผ่านมานั้น ชาวมหาวิทยาลัยโดยทั่วไปก็มักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับภารกิจการบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมากนัก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวันนี้ได้พยายามให้น้ำหนักกับการบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมากขึ้น และก็พยายามจะกำหนดของการบริการวิชาการแก่สังคมนั้น ให้ลงมาเน้นในสู่ในเรื่องของชุมชนให้มากขึ้นนะครับ เมื่อเรากล่าวถึงชุมชนคงเป็นวงแคบที่เราจะต้องใกล้ชิด ที่เราจะต้องบริการเราจะต้องลงไปเรียนรู้ร่วมกัน ในตลอดเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมาผ่านมานั้น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้จัดงบประมาณประมาณ สองร้อย กว่าล้านเพื่อดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ เพื่ออยากเห็นว่ามหาวิทยาลัยนั้นเป็นที่พึ่ง มหาวิทยาลัยเป็นที่ที่จะเรียนรู้ร่วมกับชุมชน มหาวิทยาลัยเป็นผู้ที่ไปทำงานร่วมกับชุมชนอย่างแท้จริง และบทบาทเหล่านี้กระผมเองเชื่อว่าจะส่งผลไปถึงครูบาอาจารย์บุคลากรและนิสิตของเราที่จะมองเห็นคุณค่าเห็นของจิตสำนึกในเรื่องเกี่ยวกับชุมชนอย่างแท้จริง นั้นการที่งานบริการวิชาการแก่สังคมวันนี้ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ก้าวรุกไปอย่างมากมากมายหลายโครงการในช่วงเวลา สามสี่ ปีนั้น ผมเองมีความมั่นใจ และผมเองเชื่อว่าภารกิจเหล่านี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่สำคัญสำหรับการบริหารจัดการมหาวิทยาลัย วันนี้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้กำหนดดาวสำคัญไว้ สาม ดวง ก็คือดาวที่เกี่ยวกับการ ค้นคว้าวิจัย ดาวที่ให้ความสำคัญกับนิสิต และดาวที่ให้ความสำคัญกับชุมชน ทั้งความสำเร็จทั้งหมดเหล่านี้ ผมเองต้องขอขอบคุณพวกเราชาวมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทุกคน ทั้งในส่วนของผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร นิสิต เชื่อมโยงไปถึงนักเรียนโรงเรียน สาธิตของเราทุกแห่งด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณครับ